เดี๋ยววันนี้จะพามาดู เบรกเกอร์ครับ เบรกเกอร์แบรนด์ comson ครับ 16 แอมป์ 20 แอมป์ 32 แอมป์ แล้วก็ 63 แอมป์ 2 โพลครับ เป็นเบรกเกอร์ที่ได้รับมาตรฐาน EC นะครับ วัสดุอย่างดี ฟังเสียงดูนะครับ วัสดุอย่างดีเลยนะครับ นี่ขั้ว ก็จะบรรจุกล่องตามแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น2โพกล่องก็จะมี 1 2 3 4 5 6 ตัว ถ้าเป็นพวก1โพก็จะ 1 2 3 4 5 6 12 ลูกนะครับ กล่องนึงก็จะบรรจุอยู่ที่ 12 ลูก เบรกเกอร์คุณภาพจาก comson นะครับ Made in Thailand สอบถาม รายละเอียดจากตัวแทนจำหน่าย comson ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม